เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพรุ่งนี้ หกโมงเช้า คลังยันระบบไม่ล่ม
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับจากสำนักงานข่าวเดลินิวส์การันตีระบบไม่ล่ม คลังพร้อมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง พรุ่งนี้ หกโมงเช้า เปิดยาวรวดเดียว สิบ ล้านคน รองรับได้ หนึ่งแสน รายต่อวินาที ครับด้านนายพรชัยถีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า คลังมีความพร้อมนะครับ เปิดรับลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งซึ่งเขาจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันที่ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปครับ โดยจะเปิดลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องยาวเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จนกว่าจะครบ สิบ ล้านคนครับ ซึ่งมั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาระบบล่มแน่นอน เนื่องจากธนาคารกรุงไทยได้เตรียมระบบรองรับการลงทะเบียนได้มากถึง หนึ่งแสน รายต่อวินาทีนะครับ อีกทั้งคลังและธนาคารกรุงไทยเขามีประสบการณ์ในการเปิดรับลงทะเบียนมาหลายโครงการแล้ว นะครับ ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องเป็นคนไทยอายุเกิน สิบแปด ปี และเป็นผู้ที่ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันหากเลือกใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งแล้ว จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการมาตรการลดหย่อนภาษีช็อปดีมีคืนได้อีก ดังนั้นนะครับ ใครนะครับที่จะทำการลงทะเบียนของเอ่อคนละครึ่งนะครับ โครงการนี้ก็ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนตัดสินใจให้ดีก่อน ส่วนรายละเอียดการซื้อสินค้า หากเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับ จะต้องซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และมีแอปพลิเคชันถุงเงินเท่านั้น ส่วนมาตรการช็อปดีมีคืน สามารถซื้อของได้ทั้งร้านค้าทั่วไปและร้านค้าออนไลน์เฉพาะที่อยู่ในระบบภาษี และออกใบกำกับภาษีเพื่อใช้เป็นหลักเป็นหลักฐานในการลดหย่อนภาษีได้นะครับ ด้านนายกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับ ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่า มาตรการกระตุ้นกำลังที่ซื้อออกมาไม่ได้เป็นการเอื้อคนรวย หรือร้านค้าขนาดใหญ่ เพราะหากมองภาพรวมทั้งสามมาตรการเป็นการช่วยเหลือครบถ้วนทุกกลุ่ม ทั้งการเติมเงิน ห้าร้อย บาท สาม เดือนเข้าสู่บัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย การช่วยเหลือค่าครองชีพ สามพัน บาท ผ่านโครงการคนละครึ่งให้กับคนที่มีฐานะปานกลาง และโครงการช็อปดีมีคืนที่เน้นช่วยเหลือร้านค้าและประชาชนที่อยู่ในฐานภาษีเป็นหลักนะครับ เรามาดูนะครับ เปิด หก เงื่อนไขศึกษาก่อนลงทะเบียนคนละครึ่ง เพื่อรับเงิน สามพัน บาท เรามาดูนะครับว่าเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขการลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาท ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อวันนั้น จะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง และล่าสุดครับ ครม.นะครับ อนุมัติมาตรการสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายในประเทศ ได้แก่ หนึ่ง มาตรการเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ให้กับประชาชน สิบสี่ ล้านคน สอง มาตรการคนละครึ่งกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับ และ สาม มาตรการช็อปดีมีคืน ประชาชนนำค่าใช้จ่ายซื้อสินค้ามาลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท โดยโครงการคนละครึ่งนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานราก สำหรับผู้ที่ประกอบการรายย่อย โดยเฉพาะกลุ่มหาบเร่ แผงลอย เพื่อให้มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยภาครัฐร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไป ฝ่ายของผู้ซื้อรายละ ห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการ เป็นวงเงินรวม สามหมื่น ล้านบาท เรามาดูคุณสมบัติผู้ที่จะลงทะเบียนนะครับ เพื่อได้รับสิทธิ์กันนะครับ หนึ่งเลย เป็น เอ่อ เป็นบุคคลที่มีบัตรประจำตัวประชาชน และเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับ สาม ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาที่เปิดลงทะเบียนนะครับ คือช่วงเวลาตั้งแต่ หก นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ สี่ ต้องเป็นบุคคลที่ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือถ้าพูดง่ายๆ ต้องเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีบัตรคนจนมาก่อนนะครับ ห้า จำกัดจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนนะครับ หนึ่ง รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่รับสิทธิ์ เอ่อ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เองนั้นต้องจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ สอง จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน โดยยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่เกิน สามพัน บาทตลอดโครงการ สาม ไม่หักสิทธิ์ หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ที่รับสิทธิ์นะครับ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเว-เอ่อ เวลา หก นาฬิกาของวันใหม่นะครับ ทุกๆวันนะครับ ข้อต่อไปใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้นะครับ และสุดท้าย จะโดนตัดสิทธิ์นะครับ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ที่รับสิทธิ์ตลอดโครงการเลยนะครับ อย่างไรก็ตามประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับในการลงทะเบียนไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน โดยจะเริ่มใช้สิทธิ์ใช้จ่ายได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หรืออาทิตย์หน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังไงผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ ยังไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆเลยนะครับ ขอให้ได้สิทธิ์นี้นะครับ
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for.